เลิกงานแม่มันหาโมงกว่าแล้ว พวกหานี่ พักผ่อนได้แล้วพรุ่งนี้ค่อยทำจ้าจ้าเลิกงาน
อันนี้ให้เสบัวให้สีสีให้สีสีสีหมดดิ
สีหมดแล้วเหรอ
ใช่นี่เก็บไม่ได้แล้วให้เก็บให้
ฝั่งซ้ายของชุบซุปเปอร์ชิวนะคะอันนี้อะไรซุปเปอร์ชิวเหมือนกัน
ให้พาหมด ไม่ใช่มีมีที่ทนายมีอันนี้แก้ไม่ได้แล้ว
มีอีกทางหนึ่งเหรอ่ะ
ให้พาหมด
เออ
อันนี้ยังไงอ่ะไม่ใช่คนว่าเนี่ย
อ่ะเข้าใจ
เออให้
โอเค
พาหมด
โอเค
อันนี้บัวก็ให้พาหมด
เข้าใจภาษาพม่าว่าอะไร
อะไรนะ
เข้าใจภาษาพม่าว่าอะไร
นาเลยนาเลย
ฮะ
นาเลยเด้
ช้าช้า
นาเลยเด้นาเลยบี
นา นาเล
บี
บี นาเลบี
เออ
โอเค โอเค ไป <laughs> ไอ้นายมันจะหักนะเนี่ยมึงเหยียบหักนะเนี่ย
เจ๊ครับ
มันหนักอ้วน
โอนต่อได้ไหมอะ
โอนได้ เจ๊ไปกดตังออกมาวันนี้ตังออก ตังออกวันนี้ โอนได้วันนี้ พรุ่งนี้โอนไม่ได้สวัสดี.